สวัสดีค่ะกิวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเพจผู้หญิงค่ะ วันนี้นะคะกิวี่มีคลิปดีๆนะคะ มาเอาใจคุณลูกเพจในเพจนี้กันอีกแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีกางเกงยีนตัวเก่งนะคะกิวี่จะมา mix and match กันนะคะ ว่ากางเกงยีนตัวเดียวนะคะ เราสามารถแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์ได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ how to look กางเกงยีนนะคะ ที่กิวี่เอามาฝากกันนะคะ ก็หวังว่านะคะจะ mix and match กันได้หลากหลายสไตล์เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดติดตามในเพจผู้หญิงด้วยนะคะกิวี่จะมีคลิปดีๆนะคะ มาเอาใจคุณลูกเพจในเพจนี้กันเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ